ต้อนรับเช้าวันใหม่เลยนะครับ ข่าวดีมากๆเลยครับ ต้อนรับสองครอบครัวเลยครับ สมาชิกใหม่ของประเทศเลยอะ ก่อนที่หนูจะลืมตามาดูโลกในวันที่ แปด กรกฎาคมเนี่ย คุณแม่เป็นผู้ป่วยโควิด ถูกส่งตัวมาโรงพยาบาล แล้ววันนี้เราก็แอบตกใจนะครับ มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ที่สปป.ลาวเนี่ยถึง หนึ่งร้อยหก คน เพราะวันนี้วันจันทร์เป็นวันแรกของการปิดเมืองเนาะ แล้ว เก้าพัน เก้าพัน มาสองวันนะ แตะจะแตะหมื่นเพียงไม่กี่สิบคนก็จะเป็นหมื่นนะ สบายดี สวัสดีครับ ครอบครัวหนึ่งนะครับ อยู่ที่สปป.ลาวครับ อีกครอบครัวหนึ่งอยู่ที่ไทยฮะ แล้วก็คือทั้งคู่เนี่ยก็เป็น คุณแม่ที่ติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วก็คุณหมอทั้งสองประเทศเนี่ยก็ได้ช่วยกันครับ เพื่อให้คุณแม่ปลอดภัย แล้วก็คุณลูกปลอดภัยฮะ แล้วทั้งคู่ก็ปลอดภัยครับ มันเป็นเหตุการณ์ซึ่งทำให้มันเกิดภาพแห่งความประทับใจของทั้งสองประเทศนะฮะ ทางไทยเองเนี่ยก็มีคนเข้าไปอวยพร ให้กับลูกน้อยคุณแม่แล้วก็คุณหมอฮีโร่ชุดขาวของเรานะครับ เป็นจำนวนมาก ในส่วนของสปป.ลาวเองเมื่อวานนี้ก็ได้เฮกันทั้งประเทศนะฮะ ก็คือว่าลุ้นกันว่าคุณแม่กับคุณลูกนะจะปลอดภัยหรือเปล่า แล้วก็ส่งแรงกายแรงใจไปให้กับคุณหมอที่อยู่ที่สปป.ลาวด้วยนะครับ ก็เรามาดูกันนะฮะที่ไทยเนี่ยก็คือเป็นคุณแม่ที่มีอายุครรภ์เพียงแค่ สามสิบสอง สัปดาห์นะครับ ถ้านับกันแล้วก็คืออยู่ที่ แปด เดือนฮะ แต่ว่าคุณแม่เนี่ย ป่วยเป็นโรคโควิดครับ แล้วก็รู้สึกแน่นหน้าอก แล้วก็รู้สึกอาการที่เยอะมากขึ้นนะฮะ คุณหมอเองที่อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ เขาก็เลยระดมกันว่าคิดว่าน่าจะต้องทำคลอดก่อนกำหนดนะฮะ ก็เลยทำการทำคลอดให้กับคุณแม่ท่านนี้นะครับ คุณลองคิดดูครับก็คือว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติก็ทุลักทุเลกันอยู่แล้วเนาะ นั่นคือสิ่งที่ต้องทำคลอดกัน แต่นี่ก็คือว่าคุณแม่เนี่ยติดโควิดเห็นภาพเลยครับว่าคุณหมอคุณพยาบาลทุกคนต้องใส่ชุด พี พี อี และต้องทำทุกอย่างให้รัดกุมเป็นสองเท่าอ่ะ เพราะนั่นคือหนึ่งเป็นโรคโควิด อีกอันหนึ่งก็คือคุณแม่ที่ต้องคลอดนะฮะ และอีกอันหนึ่งผมว่าเป็นสามเท่าด้วยซ้ำไปก็คือคุณลูกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เราไม่รู้เลยครับว่าเหตุการณ์พวกนี้เป็นเหตุการณ์ใหม่ทั้งหมดเลยครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แทรกซ้อนหรือเปล่านะฮะ และเมื่อวานนี้เองเนี่ยก็ได้ทำการประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คงจะต้องขอส่งความประทับใจนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้คุณแม่กับคุณลูกนะครับ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้คลอดออกมานะฮะ แล้วทั้งคู่ก็แข็งแรงดีนะฮะ แล้วผมก็เข้าไปดูในเพจของโรงพยาบาล มกาลักษ์นะฮะ ที่ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีของไทยครับ เขาเขียนบันทึกรักจากป้าป้านานานะครับ ถึงลูกชายโควิดคนแรกของเรา ผมอ่านแล้วมีความรู้สึกประทับใจมากๆ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ก่อนที่หนูจะลืมตามาดูโลกในวันที่ แปด กรกฎาคมเนี่ย คุณแม่เป็นผู้ป่วยโควิดถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลชุมชนตั้งแต่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ และมีอาการเหนื่อย ต้องให้ออกซิเจน ในขณะที่หนูมีอายุครรภ์เพียงแค่ สามสิบสอง สัปดาห์ คุณแม่มีอาการเจ็บครรภ์ ปากมดลูกเปิด ป้าป้าน้านาไม่สามารถยื้อให้หนูอยู่ในครรภ์ต่อไปอีก ทำให้ต้องเปิดห้องเพื่อทำการคลอดอย่างเร่งด่วน ต้องใช้บุคลากรมากกว่า ยี่สิบ ชีวิต เข้ามาร่วมปฏิบัติในครั้งนี้ เพื่อให้ได้มาตรฐานการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังให้เกิดความปลอดภัยทั้งแก่หนู แก่แม่ และแก่บุคลากรอื่นๆด้วย ขณะคลอดที่เรื่องน่าเป็นห่วงเกิดขึ้นกับหนูและแม่ เนื่องจากก่อนคลอด หนูมีภาวะน้ำคร่ำที่มีสีเทาปน และคลอดก่อนกำหนด ทำให้ป้าหมอและนานาพยาบาลทุ่มเทกันสุดชีวิตเพื่อให้หนูสามารถหายใจเองได้ และแข็งแรงมากที่สุด ส่วนคุณแม่มีภาวะ มดลูกหดรัดตัวไม่ดี เสียเลือดมาก ต้องโหมยาทุกขนาดที่มี เพื่อหลีกเลี่ยงการต้องตัดมดลูก ทุกคนลุ้นกันมาก ในที่สุด คุณแม่ปลอดภัยดี และหนูก็สามารถหายใจเองได้ ผลสวอปของหนูไม่พบเชื้อโควิดใดๆ ป้าป้านานาทุกคนภูมิใจ ดีใจ และจะคอยเป็นกำลังใจให้หนูและแม่กลับบ้านได้เร็วๆ มันเป็นบทความที่ผมมีความรู้สึกว่ามันมีความสุขอะมีความอิ่มเอบ แล้วก็มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ มันเป็นความรักและเป็นความห่วงใยที่ทุกคนเนี่ย ทุ่มเทกันนะฮะ กว่า สิบ ชีวิตของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยช่วยกันเพื่อให้แม่และน้องคนนี้ ได้รอดและปลอดภัยครับ แล้วก็มันเผอิญเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ กับสองประเทศนี้นะครับ เมื่อวานนี้เองเราก็ได้รับข่าวจากที่สปป.ลาวเหมือนกัน ได้ทำคลอด คุณแม่กับคุณลูกที่ กำลังตั้งครรภ์นะฮะ แล้วก็ป่วยเป็นโรคโควิดเหมือนกัน วิธีการเห็นภาพแล้วเหมือนกันเลยครับ ทุกๆอย่างนี่คล้ายกันเลย แล้วก็ทำให้คุณแม่กับคุณลูกเนี่ยปลอดภัยนะฮะ ทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่เมืองโพนทองนะครับ แล้วก็ได้ส่งแชร์ภาพกันเนี้ยออกมากันนะฮะ โดยก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของภาพนะฮะ คุณก้องวิไลท็อป สิบ อันนี้คือนามใน Facebook นะฮะ ที่เขาส่งแล้วก็แชร์กันมา เราเห็นแล้วเนี่ยมีความรู้สึกแบบไม่เหมือนกันเลยอะ คือแบบไทยกับลาวมักจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ใหม่ แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจด้วย และเกิดเหตุการณ์วันเดียวกันด้วย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้ต่อไปเหตุการณ์นี้ก็เป็นที่น่าจดจำอีกวันหนึ่งนะฮะของไทยและลาวเหมือนกัน ก็ต้องขอชื่นชมและขอชมเชยกับบุคลากรทุกๆท่านนะครับ ทั้งไทยเองแล้วก็ทั้งลาวเอง ผมก็เชื่อว่าลาวเองก็ต้องเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะฮะเขาทุ่มเทกันเต็มที่ครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยรอดและปลอดภัยครับ แล้ววันนี้เราก็แอบตกใจนะครับ มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ที่สปปลาวเนี่ยถึงหนึ่งร้อยหกคน ทะลุร้อยคนนะ แต่แล้วก็ร้องอ๋อครับ ก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยต้องหนึ่งร้อยสี่คนเนี่ยเกิดจาก คนที่เข้าไปในประเทศสปปลาวนะครับ ที่กักตัว สิบสี่ วันนะฮะ แล้วก็ตรวจพบเชื้อครับ แต่ว่าเรามาเจอที่แขวงเวียงจันทร์เนี่ยสองคนก็คือ สอง คนเนี่ยผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในชุมชนนะครับสองคนก็ยังถือว่าโอเคนะครับ สลับกันไปมาครับ นั่นก็คือนครหลวงเวียงจันทร์แขวงเวียงจันทร์จำปาสักนะฮะ เจอคนหรือ สอง คนนะฮะ ตอนนี้ผมว่ายังเอาอยู่นะครับ แต่ขณะเดียวกันร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นเหตุที่ พอมองออกครับ ในส่วนของไทยเองก็ติดเยอะ คนลาวเองก็คงอยากกลับบ้านนะฮะ แล้วก็เข้าออกถูกต้องตามประตูนะครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ตัวเลขที่สูงขึ้นนะฮะ อันนี้ก็น่าที่จะยังพอใจอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาที่จำปาสักกับสวรรณเขตนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นด่านคนค่อนข้างที่จะทางเข้าออกค่อนข้างเยอะนะครับ จำปาสักกับสวรรณเขตเนี่ย จำปาสักเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม คนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คือมาจากประเทศไทยนะครับ ที่กำลังเดินทางกลับเข้าไป สวรรณเขตก็เป็น สี่สิบสอง คนนะครับ นั่นก็คือเข้าออกอย่างถูกต้องนะฮะ คำม่วนวันนี้เพิ่มขึ้นมา เจ็ด คนครับ คำม่วนนี่วันหนึ่ง หนึ่งคน หนึ่งคนนะฮะ วันนี้คือพบผู้ติดเชื้อถึง เจ็ด คนนะฮะ แล้วก็นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยพบผู้ติดเชื้อที่นำเข้ามาถึง สิบสอง คนนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นด่านสากลที่เข้าออกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วในส่วนของไทยเองเนี่ยก็ใจชื้นขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เพราะว่าของไทยเองเนี่ยเรากลัวเหลือเกินฮะว่าจะขึ้นไปเป็นหลักหมื่น เพราะวันนี้วันจันทร์เป็นวันแรกของการปิดเมืองเนาะ แล้ว เก้าพัน เก้าพัน มาสองวันนะ แตะจะแตะหมื่นเพียงไม่กี่สิบคนก็จะเป็นหมื่นนะ กลับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยออกมาที่ แปดพันหกร้อย กว่าคนครับ ก็ถือว่าอย่างน้อยมันยังลงมาครับ ดีกว่าอย่าแตะมือเลยครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้เป็นวันล็อกดาวน์วันแรกนะฮะของ กรุงเทพ สิบ จังหวัด หก จังหวัดอยู่ในภาคกลางและอีก สี่ จังหวัดเนี่ยอยู่ทางภาคใต้นะครับ ก็อยากจะให้มันลงมาเรื่อยๆนะครับ ภายใน สิบสี่ วันนี้ต้องช่วยกันเลยครับ ให้มันลงมานะฮะ พรุ่งนี้อยากเห็นเลขเจ็ดนะ นะ อีกนิดนึง แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกของการล็อกดาวน์ที่กรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ นั่นคือรวมทั้งจังหวัดผมด้วยก็คือจังหวัดนนทบุรี เป็นวันแรกเลยครับ แล้วก็มีการตั้งด่านของกรุงเทพ แปดสิบแปด ด่านด้วยกันนะฮะ แล้วก็ปริมณฑลก็ทั้งหมดก็จะมีแบบ หก จังหวัดนะครับ แล้วก็วันนี้จะเกิดขึ้นตอนประมาณสัก สามทุ่มนะครับ จนกระทั่งถึงตีสี่ห้ามคนออกไปไหนเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนจะออกไปไหนเนี่ยแล้วจับได้เนี่ยโทษหนักนะครับ จำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับถึง สี่หมื่น บาทนะครับ เย็นนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมดูนะครับ ว่าก่อนจะด่านปิดนะฮะ จะกลับมาให้ถึงบ้านทัน สามทุ่มนะฮะ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่าก่อนล็อกดาวน์ ที่กรุงเทพปริมณฑลจะเป็นยังไงบ้าง ภาพเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตอนเย็นๆเราจะไปสังเกตการณ์และนำภาพมาให้ดูนะครับ ว่าที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้าง แล้วคลิปหน้าเนี่ยติดตามกันไปนะครับ ยังไงซะก็ลองกดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วติดตามข่าวสัมพันธ์ดีๆกับเรื่องไทยลาวเนี่ยไปด้วยกันนะครับ กับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีนะครับวันนี้สู้ๆครับทุกคน
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชาคุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชัดชา ไทยลาว together.